ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษไม่ธรรมดา อำนาจบารมีวาสนา งูเหาแก้แค้นคนผี ใครทำลูกข้าเอาไป10 เท่า นะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ใครมาทำลูกข้านี่สิ จะต้องเจอดีอำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ็ดดาบชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ มันจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างชิงไหวชิงพริบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดก็แปลว่าจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ว่าอะไรบางอย่างที่เข้ามานั้นมันก็ต้องเกิดตกตำแหน่งแฮงแมน เกิดความตึงเครียดบ้างเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างทันทีทันใด ให้ท่านละลื่นเริงสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาในดวงชะตาม้าพยองจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนาใครบางคนจะอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้ง ในดวงชะตาทุ่งข้าวจะเหลืองอลามตกตำแหน่งเอ็มเพส นะครับหานคู่จะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมไฮพิเทศเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านจะรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาตัดสินใจให้รอบคอบเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผม Temperance เกิดขึ้นจะเกิดความคล่องตัวท่านจะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน งูเห่าแก้แค้นคนผีมาทำร้ายท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นย้อนกลับไปท่านไม่มีข้องเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น ไม่มีติดหนี้กรรมใดๆนะครับสิ่งเหล่านั้นมันย้อนกลับไปเหมือนดังกฎแห่งกรรม ทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว มีดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ทำอะไรก็เจ็บปวดรวดร้าวเพราะฉะนั้นจะหยุดก็เจ็บจะไปต่อก็เจ็บก็ต้องไปต่อ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จการที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนนั้นตกตำแหน่งความตึงเครียดเพราะฉะนั้นท่านจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงก็ต้องพอดีอย่าไปหนักไปโหมเกินไป ให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันก็มีความสุขกับสิ่งที่ท่านมี ปรับมีความสุขในสิ่งที่ท่านใช่คนวัยกลางคนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลนะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองนะครับท่านจะตกตำแหน่งไพ่ที่ดี นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาครับท่านจะได้โอกาสทองได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผมสิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ครับผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภและท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง ก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าท่านจะมีเงินมีทองไงนะครับมีเงินมีทองมีอำนาจมีบารมีวาสนาและท่านจะได้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่ต้องไปง้อใคร เสียเวลาเปล่านะครับต้องก้มกราบขอเงินเขาหรือยังไงไม่เอานะครับยืนหยัดด้วยตัวท่านเองดีกว่าปัญหาต่างๆที่นอนไม่หลับ กระวนกระวายกระสับกระส่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจมันเจ็บปวดยิ่งนัก ครับผมเอมเมอรัลเกิดขึ้นในโชคชะตาความรู้สึกนักรู้สึกฮึกเหิมเป็นนักรบต่อสู้แข่งแย่งกับปัญหาต่างๆซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับอย่าไปเลือกมันเลยนะครับผมรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครบางคนยื่นมอบโอกาสมาให้ก็แปลว่าหวังผลประโยชน์ซ่อนอยู่ใช่ไหมล่ะ ครับผมแต่ว่าท่านรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนกน้อยจะนำพาซึ่งโอกาสทองนะครับผม นะครับจะนำพาข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทรามาสู่ตัวท่าน ครับผมโอกาสทองโอกาสเข้ามาแล้วถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ท่านส่งมอบโอกาสทองโอกาสข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแล้วท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆครับชาลอตเกิดขึ้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าครับปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น คนที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายท่านต้องหลบหลีกออกไปให้ได้เพราะว่าปู่ฤาษีส่องแสงนำทางทางสว่างให้แก่ท่านแล้วท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตามันรู้สึกอึดอัดรู้สึกจ้ำแย่ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของข้าแล้วหรือยัง การประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการแกะสลักรูปลักษณ์นะครับผมนะครับเซ็กซี่เย้ายวนมันมีรูปสลักรูปแบบของมันอยู่ เพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ให้เป็นปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาแบบนี้รับทรัพย์รวยโชคถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker รับฟังดูดวงต่อกันยาวๆครับ
อน ลักษณะและนิสัยใจคอของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมีพลัง และมีความเป็นผู้นำสูง พวกเขามักเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ชอบความท้าทาย และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ อย่างตรงไปตรงมาชาวเมษมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีความมั่นใจในตัวเอง และมักจะเป็นผู้นำในการทำสิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามชาวเมษก็มีด้านที่หุนหันพลันแล่นและใจร้อนบางครั้งอาจตัดสินใจเร็วเกินไปโดยไม่คิดให้รอบคอบพวกเขามีความทะเยอทะยานสูงและมักจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแม้จะเจอกับอุปสรรคชาวเมษมีความซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาแต่บางครั้งก็อาจพูดจาตรงเกินไปจนทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจได้ ในเดือนนี้ชาวราศีเมษจะเผชิญกับพลังงานที่เข้มข้นและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีเมษจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ส่งผลให้ชาวเมษมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นในขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีจะสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับชาวเมษแต่ก็อาจทำให้เกิดความไม่แน่นอนในบางเรื่องด้วย เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการแสดงความสามารถ ในที่ทำงานของชาวเมษคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือมีโอกาสในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นที่ประจักษ์และอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานบางครั้งความตรงไปตรงมาของคุณอาจสร้างความขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และปรับวิธีการสื่อสารให้นุ่มนวลขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้อาจมีโอกาสที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าด่วน ตัดสินใจเพียงเพราะความตื่นเต้นหรือความกระตือรือร้น ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้ว่าจะมีโอกาสในการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นกัน ควรใช้ความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของคุณให้เป็นประโยชน์ในการจัดการกับปัญหาทางการเงินที่อาจเกิดขึ้น การลงทุนในเดือนนี้ควรทำด้วยความระมัดระวังอย่าด่วน ตัดสินใจลงทุนในสิ่งที่ดูเหมือน จะให้ผลตอบแทนสูงแต่มีความเสี่ยงมาก ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจการวางแผนการใช้จ่าย และการออมอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแบ่งเวลาและการจัดลำดับความสำคัญบางครั้งความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณหลงลืมงานที่สำคัญ หรือการเตรียมตัวสอบควรวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ และพยายามรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ สำหรับชาวเมษที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายความคิดสร้างสรรค์และความกล้าเสี่ยงของคุณอาจนำไปสู่การคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือกลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจ ซึ่งอาจช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามควรระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในเรื่องการลงทุน หรือการขยายธุรกิจ ควรวิเคราะห์ตลาดและคู่แข่งอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และการรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาจะช่วยให้คุณปรับปรุงสินค้าหรือบริการได้ตรงตามความต้องการมากขึ้น ในเดือนนี้การเดินทางของชาวเมษอาจมีทั้งความตื่นเต้น และความไม่แน่นอนสำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจคุณอาจพบกับโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจความกล้าและความมั่นใจของคุณจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจ และสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ดีได้ สำหรับการเดินทางเพื่อพักผ่อน อาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางกระทันหันแต่นี่อาจเป็นโอกาสในการผจญภัย และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความไม่แน่นอน และพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางอย่าประมาทหรือเสี่ยงเกินไปเพียงเพราะความตื่นเต้น ควรวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ และเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังงานและโอกาสสำหรับชาวราศีเมษความกล้าหาญความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นผู้นำของคุณจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และคว้าโอกาสที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินการเรียน หรือการเดินทาง อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปและการสื่อสารกับผู้อื่น พยายามรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง และคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญการรักษาสมดุลระหว่างความกล้าเสี่ยง และความระมัดระวังจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ นอกจากนี้อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ ด้วยความกระตือรือร้น และพลังงานที่สูงของคุณอาจทำให้คุณละเลยการพักผ่อนที่เพียงพอควรหาเวลาผ่อนคลาย และทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบเพื่อรักษาสมดุลในชีวิต ท้ายที่สุดจงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณชาวราศีเมษมีพลัง และความสามารถที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้เดือนนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจด้วยความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณจะสามารถสร้างโอกาสและความสำเร็จได้ในทุกด้านของชีวิต เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับพลังงานที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เสริมพลังให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตรัก และพร้อมที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ สำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูความสัมพันธ์ และการสร้างความตื่นเต้นใหม่ๆ คุณจะรู้สึกอยากทำอะไรที่แปลกใหม่ และท้าทายร่วมกับคู่ของคุณ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ให้มีชีวิตชีวามากขึ้น สำหรับชาวเมษที่ยังโสดเดือนนี้จะเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจพลังความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น จะทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่ายคุณอาจได้พบเจอคนที่มีพลัง และความกระตือรือร้นคล้ายกับคุณผ่านกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ การเปิดใจและกล้าที่จะแสดงความสนใจอย่างตรงไปตรงมา จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ อย่ากลัวที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นการสนทนาหรือชวนออกเดท เพราะความกล้าของคุณจะสร้างความประทับใจให้กับคนที่คุณสนใจ สำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งขึ้น แต่ควรระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนำไปสู่การเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไปให้เวลากับการเรียนรู้ ซึ่งกันและกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดการควบคุมอารมณ์ และความใจร้อนจะเป็นสิ่งสำคัญมาก ในเดือนนี้การฝึกสมาธิหรือการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณจัดการกับพลังงานส่วนเกิน และรักษาความสมดุลทางอารมณ์ได้ดีขึ้น นอกจากนี้การให้เวลากับตัวเองเพื่อทบทวนเป้าหมาย และความต้องการในชีวิตรักก็เป็นสิ่งสำคัญ ใช้พลังความมุ่งมั่นของคุณในการวางแผนและกำหนดทิศทางที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ สุดท้ายนี้ขอให้จำไว้ว่าดวงดาวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นความสำเร็จในความรักขึ้นอยู่กับการกระทำและทัศนคติของคุณเป็นสำคัญ ใช้พลังและความกล้าที่เพิ่มขึ้นในเดือนนี้ ให้เป็นประโยชน์แต่อย่าลืมที่จะแสดงความอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ด้วยการสร้างสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง และความอ่อนโยนจะช่วยให้ชีวิตรักของคุณพัฒนาไปในทิศทางที่ดีและยั่งยืน
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับ ให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับชาวราศีเมษงูเห่าแก้แค้นคนผีก็คือเขาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนที่มาทำกับลูกเขาแล้ว นะครับทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีอะไรบางอย่างคุ้มครองเพราะฉะนั้นนะครับลูกใครนะครับใครก็รักนะครับเพราะฉะนั้นงูเห่าเขาก็รัก นะครับในดวงชะตาของท่านชาวราศีเมษนะครับทำสิ่งดีๆทำดีๆนะครับผมจะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ